เอาแล้วเราสอนเมี่ยงคือเราใช้ขนมหรือว่ายังไงอะครับที่ตอนนี้เมี่ยงที่เราสื่อสารกับเมี่ยงไปไว้บ้างแล้วอะ
แต่ก่อนคือมีแบบสอนไอ้แบบนั่งขอมืออะไรอย่างเงี้ยทั่วไปก็คือตอน
อ่าฮะ
นานแล้วครับแต่เด็กๆก็คือก็ใช้ขนม
ครับ เห็นไหมมันจะมีนิดๆมันจะแบบ หน่อยๆแล้วก็หยุดแล้วก็หย่อนใช่ eye contact ดีกลับมาครับแค่นั้นสั้นๆสั้นๆสั้นๆเดินเดินเดินตามเส้นมาเลยครับจะเห็นว่ามันมี eye contact มองหน้าเห็นไหมมันมองหน้าเป็นระยะมันส่งหางถ้านู้นเราเดินแค่2รอบอันนี้เดิน2รอบนี่ยังไม่ได้เซตใหญ่เลยนะอันนี้คือเรา warm ตัวคุณปาล์มให้เดินเป็น เห็นไหมนั่งอีกแล้วเห็นนะไม่เกิน1นาที อันนี้ขนาดมีตัว distract นะคือหมา ยั่วทำให้มันยากขึ้น แต่เขาอ่ะก็รับรู้นะแต่พอท้ายสุดพอเสียงหมาเงียบปุ๊บเขาก็ต้องวัดดูว่าระหว่างคุณปาล์มกับเขาอ่ะคือ1ฝูง ฉัน คุมสถานการณ์หรือไม่ได้คุมถ้าเขาไม่คุมเขาจะนั่งเองครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือนกัน
สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเรามา ดูน้องหมาอายุ4ปีนะครับอายุน้องหมา4ขวบนะครับน้องหมาตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่จะทำให้น้องหมานะครับเขายอมรับเราได้นะครับมันเกิดจากงาน2เงื่อนไขเท่านั้นครับก็คือการทำให้เขายอมรับเรานะครับจากความรู้สึกและก็สมองของเขานะครับอย่างที่2คือใช้ขนมล่อนะครับแต่การเทคนิคการใช้ขนมล่อเนี่ยเพื่อให้น้องหมานะครับเข้าใจเรามากขึ้นเนี่ยผมจะไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าการใช้ขนมล่อหรือการแก้ปัญหาด้วยขนมนะครับมันจะต้องเป็นการแก้ปัญหาทีละจุดทีละจุดนะครับซึ่งเจ้าของจะเหนื่อยมากครับว่าจุดนี้ก็ต้องแก้ด้วยขนมจุดนี้ก็ต้องแก้ความรู้สึกให้เขารู้สึกบวกกับเหตุการณ์นั้นๆมันคือเหมือนกับไม่รู้จบอะครับแต่ถ้าเราใช้วิธีใจแลกใจนะครับโดยวิธีการสั่ง สอนเดินง่ายๆนะครับอย่าง Leader Walk ที่ผมสอนเจ้าของกับน้องหมาทุกคลิปนะครับเพื่อเป็นการตั้งต้นที่ดีนะครับเพื่อเป็นตั้งสตินะครับ คราวนี้ครับเวลาน้องหมาเขาเข้าใจแล้วใช่ไหมครับเขาจะยอมรับความผิดหวังเราได้ง่ายขึ้นครับเวลาที่เรามาห้ามไม่ให้เขาจะไม่กล้าเรียกร้องเขาจะไม่กล้าวุ่นวายครับเพราะเขาถือว่าจ่าฝูงครับบอกให้เขาทำอย่างนี้บอกให้เขาอยู่ตรงนี้ครับแล้วเวลาที่เขามองเราใช่ไหมครับแล้วเขาสนใจเขาจะเห่าใช่ไหมครับเขาก็จะเลิกเห่าไปครับเราลองไปดูกันนะครับว่าภาษาร่างกายของน้องหมาที่จะไม่หลอกกันครับคือการนั่งนะครับหูแววตาที่มองเจ้าของครับจะเป็นตัวบ่งบอกครับว่าเจ้าของมาถูกทางหรือเปล่าแล้วน้องหมาครับสามารถยอมรับความผิดหวังครั้งใหม่นี้ได้ครับ ก่อนไปนะครับเราไปดูอุปกรณ์ฝึกสุนัขใน Lazada ได้นะครับสายจูงที่เห็นในคลิปนะครับสามารถสั่งใน Lazada ได้นะครับแล้วก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ครับผมว่าแล้วเราไปดูกันดีกว่าครับมีเสียงน้องไนท์นิดหน่อยนะครับเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าคลิปผมไม่เคยเฟคครับไปเลย
จนรู้
เอาจริงๆนะถ้า4 ขวบนะ และสภาพที่เขาทำ challenge กับคุณปาล์มเนี่ยผมถือว่าน้อยนะ
อือฮึ
จริงๆคุณปาล์มมีระบบการเลี้ยงเมี่ยงที่ดีมากนะ
อ๋อครับ
อาจจะไม่รู้ตัวครับเพราะว่าหมามันเฉลยมุดเขาดึงงี้ใช่ป่ะแล้วมุดคุณปาล์ม control ไม่ได้นะมันจะไปเรื่อยๆอันนี้คุณปาล์มดึงทีเดียวมันยังมาเบรกนะดีนะครับแล้วก็พยายามประคองซ้าย อย่างที่ผมบอกครับมันจะมี reaction ของมันไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องกังวลนะ เห็นปะมันจะมีนิดๆมันจะแบบ หน่อยๆแล้วก็หยุดแล้วก็หย่อนใช่ eye contact ดี นี่อันนี้ดีนะอันนี้ eye contact สวยนะใจแรงอ่ะหายใจแรงแบบแรงขึ้นมาเฉยๆเลยตอนนั้นที่คุณปาล์มก็เดินไปเดินเล่นกับมันเป็นเรื่องปกติแต่เราแค่ใช้สายรัดอกใช่ป่ะแต่ตอนนี้เราแค่เปลี่ยน position ว่าเป็นที่คอมันดูสงสารป่ะ ถามว่าน่าสงสารไหมน่าสงสารแต่ถามว่าทำไมมันถึงมี reaction ให้เราเห็นว่าน่าสงสารเพราะตัวมันต่างหากครับที่คิดว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นไอ้ลูกน้องทำอะไรกันวะแต่ถ้าต้องการมารับความผิดหวังจากคนได้เริ่มมีปรับตัวกับเราครับเราต้องให้เขารู้ก่อนว่าเราจริงๆแล้วอ่ะ power เราสูงมากเราสามารถชี้นำได้เพราะฉะนั้นคือมันมีความจำเป็นเกิดขึ้นครับ แล้วดูหูเห็นปะ หูมันจะอยู่ที่ข้างคอตลอดเวลาเลยแล้วมันจะดูลกแลกลกแลกลกแลก มันดูแบบงงแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยทำ
เดินไม่เป็นทิศเลย
ใช่ใช่มันดูเสีย self มันดูเสียหลักแต่จำเป็นครับ อย่างที่บอกคือเหมือนความมั่นใจเต็มแล้วน้ำล้นอ่ะคือถ้าสมมติเราต้องการปรับอะไรใหม่ๆเข้าไปครับเราต้องเทความมั่นใจออกครึ่งนึงแล้วเติมพฤติกรรมตัวใหม่ของเราที่เรานี้นะครับใส่เข้าไปแค่เบเบนะเบเบนะเดี๋ยวคุณเดี๋ยวเราต้องมี challenge กับมันอีกเส้นมาเลยครับจะเห็นว่ามันมี eye contact มองหน้าเห็นไหมมันมองหน้าเป็นระยะมันสงสัยทำไมวะเห็นไหมเห็นมันการมองหน้าไหมการมองหน้าเกิดขึ้นแล้วหูอะครับมันจะอยู่ที่คอเรื่อยๆแต่ตัวนี้ต้านน้อยนะมันยังยอมเดินนะมันไม่ได้แบบดิ้นสายหรือกรีดกระสายเลยนะมันใช้สมองอะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตวะ ฝูงมันมีการขยับขึ้นหรอไงวะทำไมพ่อปลามันทำอะไรกับฉันวะ นั่งเห็นปะนั่งเองรถ defense เห็นไหม ไม่มีคำสั่งนั่งนะคำสั่งนั่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนทิ้งเอาไว้ให้ตอนที่เราเป็น obedient อยู่ปลอดเขารู้สึกว่าอยู่ใกล้เราแล้วเราปลอดภัยนะครับเป็นจ่าฝูงได้เขาจะนั่งโดยอัตโนมัติเห็นปะ เขาไม่รู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่กับพ่อครับเขาจะไม่นั่งเพราะว่าเขาต้องยืนเพื่อ stand by เพื่อเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาจะได้รับรู้ก่อน แต่ถ้าเขารู้สึกว่าอยู่ๆนั่งแสดงว่าตัวเขาอะครับหลุดจาก instinct ธรรมชาติ ตายแล้วหมดกันชีวิตฉัน แล้วคราวนี้เวลาเราใส่อะไรใหม่ๆเช่นเราจะให้เขาอยู่กรงเขาจะรับสภาพเขาได้ง่ายขึ้นครับ บางทีที่เขาเรียกเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นนายแกหลอกฉันมาอยู่ในกรงแล้วแกไปไหนกันมันก็เลยเรียกแล้วคราวนี้ดูหางนะครับไม่เกินหลังเห็นปะ ทรงหางจะไม่หลอกกันเพราะตอนมาเนี่ยหางมันขึ้นมาแบบเหมือนกับชี้มาที่หัวเลยตอนนี้จะเห็นว่ามันเดินมาอยู่ที่ก้นละ ดูหางถ้านู้นเราเดินแค่2รอบอันนี้เดิน2รอบนี่ยังไม่ได้เซตใหญ่เลยนะอันนี้คือเรา warm ตัวคุณปาล์มให้เดินเป็น เห็นไหมนั่งอีกแล้วเห็นนะไม่เกิน1 นาที อันนี้ขนาดมีตัว distract นะคือหมา ยั่ว ทำให้มันยากขึ้น แต่เขาอ่ะก็รับรู้นะแต่พอท้ายสุดพอเสียงหมาเงียบปุ๊บเขาก็ต้องวัดดูว่าระหว่างคุณปาล์มกับเขาอ่ะคือหนึ่งฝูง ฉัน คุมสถานการณ์หรือไม่ได้คุมถ้าเขาไม่คุมเขาจะนั่งเองครับ มันจะต่างกับที่อยู่ๆแบบสั่งนั่งคอยไอ้นั่งคอยอย่างนั้นอ่ะบางทีนะครับหมาเชื่อฟังคำสั่งเราแต่ใจมันอ่ะ ฉลาดพอที่จะเชื่อ แต่ใจมันอ่ะ ฉันยังเป็นจ่าฝูงอยู่แต่ฉันเชื่อฉันนั่งเพราะฉันมีความเคยชินกับการที่นั่งแล้วได้ขนมแล้วก็ดูจากหูเห็นหูปะ เห็นหูมันอยู่ที่คอแล้วเวลาสังเกตว่าพอมันเริ่มชินนะครับเขาจะมองคุณปาล์มมากขึ้น เพื่อเรียนรู้ว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นจังหวะนี้ยังไงลองเฉยๆเดินรอบตัวคุณปาล์มถ้ามันไม่ขยับแสดงว่าแค่3รอบง่ายๆแค่นี้ไอเนี้ยหัวอ่อน อย่างที่เราคุยกันตอนแรก ไม่แคร์เห็นไหม อันนี้คือการบอกเลยว่าหมามันรู้สึกอะไรเพราะว่าผมไม่ได้บอกให้คุณปาล์มสั่งคอยด้วยผมเชื่อว่าคุณปาล์มมันก็เคยสอนคอยถูกไหม เคยปะแต่ว่าพอผมเดินเนี่ยคุณปาล์มไม่มีคำคอยออกมาเลยผมก็ไม่ได้พูดคอยนั่นคือมันเป็นการวัดครับว่าเขาไว้ใจคุณปาล์มไหมเพราะหมาถ้าไว้ใจมันจะอยากรู้อยากเห็นแบบอยู่ใน limit คือมองแต่ไม่ขยับ ไม่ลุกไม่ตามถูกไหมผมน้องเมี่ยงอ่ะถ้าเราเอาจริงๆตะเกียเรานั่งดูกันนะเมี่ยงเป็นหมาที่ friendly มาก มันควรจะเดินตามผมถูกไหม แต่นี่มันคือมันเหมือนกับว่าแบบเฮ้ยมันเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ย พ่อไม่ธรรมดาว่ะ position มันเปลี่ยนเห็นปะอยู่ๆไม่มีคำคอยนะ เราไม่มีคอยเลยนะไม่มีขนมด้วย ไม่มีชมด้วยไม่ได้ train ให้มันทำตามที่เราต้องการครับแต่เราพยายามปรับพฤติกรรมว่าเฮ้ยต่อไปเนี้ยแกเป็นลูกฝูงฉัน มันจะมีความชัดเจนครับชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับแล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆนี้นะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครครับผมกับน้องไนท์ต้องไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย